เล่าความสุขตอนที่ 9 หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รายการ Hua Hinอินไซต์เอาท์ตอนที่ 9 นี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับการขับเคลื่อนดำเนินงานเกี่ยวกับการต้านทุจริตในภาพรวมของเทศบาลเมืองหัวหินที่ได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน และนโยบายส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ซึ่งมีเป้าหมายคือนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้ง 7 แห่ง ติดตามรับชมได้ในเล่าความสุข หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาครับ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาคืออะไร แล้วทำไมถึงนำมาใช้ในสถานศึกษา เรามาทำความเข้าใจกันครับ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หรือในชื่อหลักสูตรว่า รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตจัดทำขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.เพื่อให้สถานศึกษานำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพิ่มเติมจากหลักสูตรปกติ เพื่อปลูกฝังการเป็นพลเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตให้กับเยาวชนนำไปสู่เป้าหมายการลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของประเทศ โดยเทศบาลเมืองหัวหินได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 องค์กรต้นแบบในการพัฒนาไปสู่องค์กรที่มีคุณธรรม และความโปร่งใส และมีกลไกในการเฝ้าระวัง ชี้ช่อง แจ้งเบาะแส เพื่อต่อต้านการทุจริต โดยนำโมเดลสตรอง จิตพอเพียง ต้านทุจริตมาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนกับหน่วยงานอื่นๆ จึงได้มีการจัดตั้งชมรมสตรอง เทศบาลเมืองหัวหิน องค์กรพอเพียง ต้านทุจริตขึ้น และได้ดำเนินการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 เป็นต้นมา ซึ่งมีการดำเนินกิจกรรมในทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน รวมไปถึงภาคสถานศึกษา ดังนั้นในปี 2565 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ได้จัดสรรงบประมาณจัดทำหลักสูตรหรือชุดการเรียนรู้และสื่อประกอบการเรียนรู้ด้านการป้องกันปราบปรามทุจริตเพื่อพัฒนาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเนื้อหาใหม่ที่มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันในการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตประกอบด้วยเนื้อหาสื่อการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน2หลักสูตรได้แก่เรื่องการพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้และเรื่องการพิทักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อทดลองใช้ในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มเป้าหมายการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายโดยได้ทดลองใช้ในโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายและโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหิน ในส่วนของเทศบาลเมืองหัวหิน มีนายจิรวัฒน์ พรามณี ปลัดเทศบาลเมืองหัวหิน ดำรงตำแหน่งประธานชมรมสตรอง เทศบาลเมืองหัวหิน องค์กรพอเพียงต้านทุจริต ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริม การจัดการเรียนการสอน หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยเริ่มจัดประชุมกำหนดแนวทาง การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปปรับใช้ในการเรียนการสอนร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู พร้อมจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการระหว่างกองการศึกษาและชมรมสตรอง เทศบาลเมืองหัวหิน องค์กรพอเพียงต้านทุจริต พร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรการโค้ชเพื่อการรู้คิดต้านทุจริตศึกษา โดยการร่วมเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมหลักสูตร การสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มีกลุ่มเป้าหมายคือ ครูระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และปฐมวัย และการฝึกอบรม หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา แก่นักเรียนระดับประถมศึกษา ปัจจุบันกองการศึกษาเทศบาลเมืองหัวหิน ได้นำหลักสูตรการต้านทุจริตศึกษา รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต เพื่อจัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระดับการศึกษาปฐมวัย คืออนุบาลศึกษาปีที่ 1 อนุบาลศึกษาปีที่ 3 เป็นการนำหลักสูตรไปปรับใช้ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เหมาะสม ตามช่วงวัยที่สอดคล้องกับพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาของเด็ก สำหรับระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานคือ ประถมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 6 มีการจัดรูปแบบการเรียนการสอน 2 แบบ คือ แบบที่ 1 จัดทำเป็นสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต และการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร แบบที่ 2 นำไปบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ตามบริบทของสถานศึกษา รวมทั้งนำไปบูรณาการสอดแทรกการไม่ทนต่อการทุจริตในกลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้เทศบาลเมืองหัวหินได้มีการจัดประกวดคำขวัญต่อต้านการทุจริตภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริตเพื่อกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนตื่นตัวเห็นความสำคัญหันมาสนใจปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นและพร้อมเป็นกำลังใจสำคัญในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและการโกงทุกรูปแบบรวมถึงป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตด้วย